ที่จังหวัดพิจิตรวันนี้พันตำรวจโทยินดีเมฆโพสารวัตรงานสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดพิจิตรนำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจค้นภายในกุฏิพระวัดสามขาหมู่แปดตำบลขมังอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรหลังจากก่อนหน้านี้ได้สืบทราบและติดตามพฤติกรรมแก๊งค้าและเสพยาเสพติดมานานโดยขณะตรวจค้นสามารถจับกุมพระไพฑูรย์ทัดเกษรอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีซึ่งเป็นพระลูกวัดสามขาพร้อมด้วยยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้าไว้ในครอบครองจำนวน หก เม็ดและยาไอซ์อีกจำนวน ศูนย์จุดห้าหนึ่ง กรัมซึ่งพระไพฑูรย์เพิ่งทำการอุปสมบทเป็นพระมาได้เพียงแค่สองวัน พร้อมกันนี้ได้จับกุมนายวุฒิชัยชัยสุรัตน์อายุ สามสิบห้า ปีพนักงานดับเพลิงลูกจ้างของเทศบาลตำบลวังกรดอำเภอเมืองพิจิตรที่นอนอยู่ในกุฏิพระหลังดังกล่าวมาทำการตรวจปัสสาวะปรากฏว่ามีสีม่วงซึ่งผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่าได้เสพยาไอซ์เข้าไป เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงนำตัวมาสอบสวนขยายผลส่วนพระไพฑูรย์เจ้าของกุฏิเจ้าหน้าที่ดำเนินการให้สึกออกจากการเป็นพระเพื่อดำเนินคดี จากการขยายผลของเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการล่อซื้อยาบ้าจากนายสุริยาหรือแบงค์คำฉ่ำอายุ ยี่สิบ ปีอยู่บ้านเลขที่ ห้าสิบเอ็ด หมู่ แปด ตำบลขมัง อำเภอเมืองพิจิตรและนายจุลวิทย์หรือไทยทองทัพอายุ ยี่สิบห้า ปีอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดทับหนึ่ง หมู่ หนึ่ง ตำบลหัวดง อำเภอเมืองพิจิตรจับกุมได้ขณะนำยาบ้ามาส่งที่กุฏิพระวัดสามขาโดยมีของกลางเป็นยาบ้าชนิดเม็ดจำนวน สิบ เม็ดและเงินล่อซื้ออีก หนึ่งพันสี่ร้อย บาทจึงได้ทำการจับกุมโดยผู้ต้องหาทั้งสองรายนี้ให้การยอมรับสารภาพว่าได้รับยาบ้ามาขายให้กับเยาวชนบริเวณใกล้เคียงมานานและบางส่วนเอาไว้เสพเอง สำหรับหนึ่งในสองผู้ต้องหานั้นยังให้การอีกว่าเหลืออีกสี่วันข้างหน้านี้จะทำการเข้าพิธีอุปสมบทโดยบิดาและมารดาได้แจกการ์ดพร้อมทั้งนิมนต์พระอุปัชฌาย์พระคู่สวดตลอดจนหมอทำขวัญดนตรีโต๊ะจีนไปแล้วซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งหมดส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีต่อไป